ดังนั้นนักเรียนต้องรีบตั้งใจเลยมันก็ไม่ได้ง่ายเกินไปตรวจการบ้านแล้วคุณครูดูแล้วนักเรียนทำงานด้วยความท้อแท้ 1. นักเรียนมีความขยันน้อย จะบอกว่านักเรียนขี้เกียจก็เดี๋ยวบอกว่าคุณครูว่าแรงไปนักเรียนมีความขยันน้อย นะคะเวลาวาดรูปก็วาดสเปซสปะรายละเอียดไม่ใส่ นะคะ 2 เวลานักเรียนตอบมุมก็ตอบไปเรื่อยเปื่อยคือได้มา3ตัวจะเป็นตัวอะไรก็ช่างใส่ไปเลย นะคะไม่ได้ต้องรอบคอบนิดหนึ่ง ถ้าอ่านตามรูปจะอ่านได้ว่า เส้นตรงกข ขนานกับ แล้วมีเส้นตรง จฉเป็นเส้น โอเค มุมที่นักเรียนเห็นอยู่นี้มีกี่มุม ทำไมตอบยากจังเลยหมายเลขก็กำกับมุมที่เห็นอยู่นี้มีกี่มุม8 มุมมุม1มุม2มุม3มุม4มุม5มุม6มุม7มุม8เดี๋ยวครูเรียกชื่อมุม1ให้นักเรียนอ่านชื่อเป็นตัวอักษร3ตัวเตรียมตัวจ้องไว้ มุม1ค่ะอ่านได้ว่ามุม กจฉ เก่งมากที่อ่านได้แต่มันไม่มีอ่านไม่ได้ค่ะ ถูกไหมคุณครูลองให้นักเรียนอ่านปรากฏนักเรียนก็อ่านเรื่อยเปื่อยเห็นไหมอ่านได้ไหมคะ ได้ไหม ถามว่าที่มุมหนึ่งเนี่ยจุดตัดเนี่ยมันมีตัวอักษรไหมคะ ไม่มีดังนั้นนักเรียนจะอ่านว่ากจฉมานี่ได้ไหม ไม่ได้ถ้านักเรียนจะอ่านมุมจุดตัดต้องอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเวลานักเรียนอ่านมุมเวลานักเรียนวาดรูปเน้นว่า ให้นักเรียนใส่รายละเอียดให้ถูกต้อง บางคนคุณครูดูแล้วว่าอ่านถูกต้องโดยเทียบจากหนังสือแต่เวลาดูในสมุดมันไม่ใช่ ดังนั้นการที่จะอ่านมุมนะคะอ่านอย่างไร อ่านที่ปลายแขนมาที่จุดมุมมาที่ปลายแขน ถ้ามุมสองอ่านที่ปลายแขนมาจุดมุมแล้วมาที่ปลายแขน ถ้ามุมหกอ่านที่ปลายแขนมาจุดมุมแล้วไปที่ปลายแขนถูกไหม ถูกต้องอ่านแบบนี้นะคะอ่ะโอเค ถามนักเรียนใหม่ว่า8มุมนี้ ถ้าครูจัดเป็นมุมภายในและมุมภายนอก ลืมหรือยัง ยัง ถามว่ามีมุมภายในกี่มุม4มุมมุมภายนอกกี่มุม เอาละค่ะมุมภายในมีมุมอะไรบ้าง มุม1มุม2มุม3มุม4มุมภายนอกมีมุม โอเคผ่านนะคะ มุมภายในมุมภายนอกนักเรียนรู้จักนะคะ เสร็จแล้วถ้าเราตัดมุมภายนอกออกก็จะเหลือมุมภายใน มุมภายในก็จะมีมุม1มุม2มุม3มุม4ลักษณะของมุมภายในมุมที่เกิดตามมาคือมุมอะไรคะ มุม
ตรงข้าม
ภายในเราตัดมุมภายนอกออก มุมแย้ง ถามว่าถ้าเกิดตัดมุมภายนอกออกจะเหลือเฉพาะมุมภายใน4มุม ก็จะจับเป็นมุมแย้งได้กี่คู่2คู่มุมใดแย้งกับมุมใด โอเค ตรงนี้ใครที่ไม่เข้าใจ เดี๋ยววันนี้ขอทดสอบห้องสองนิดหนึ่งนะคะ คุณครูให้นักเรียนจ้องไว้แล้วก็ตอบนะคะ พีรพล ขอวิชวลค่ะ ปลายทางตอบพร้อมต้นทางเสียงดังฟังชัดตัวตรง ดูเหมือนง่ายแต่เวลาเราตอบเองมันยากนะเดี๋ยวจะให้นักเรียนตอบเดี่ยวด้วยดังนั้นตอนนี้ตอบรวมก่อน เริ่มตั้งแต่มุมลักษณะของมุมตรงข้ามคุณครูอาจจะไม่เรียงลำดับให้นักเรียนจ้องว่าคุณครูพูดถึงมุมใดแล้วให้นักเรียนตอบนะคะคุณครูไม่ชี้นะครูไม่ชี้ เริ่มมุมหนึ่งตรงข้ามกับมุม มุม6ตรงข้ามกับมุม ยานไป มุม10ตรงข้ามกับมุม มุม9ตรงข้ามกับมุม มุม11ตรงข้ามกับมุม มุม2ตรงข้ามกับมุม มุม4ตรงข้ามกับมุม มุม2แย้งกับมุม มุม5ตรงข้ามมุม มุม11แย้งกับมุม มุม8ตรงข้ามกับมุม มุม10แย้งกับมุม มุม6ตรงข้ามมุม มุม12แย้งกับมุม และมุม3ตรงข้ามกับมุม มุม1โอเค แค่นี้ก็น่าจะรู้นะรู้ไหม เอานี้ดีกว่า พอไม่ตรงนักเรียนจะบอกว่าไม่มุมแย้งจะมีไหมมองหาตัวแซดให้เจอ นะคะไม่ต้องเอียงคอตามเส้นลูกตัวตรง เส้นจะเอียงก็ให้เอียงไปปลายทางพร้อมนะคะ เริ่มต้น มุม2ตรงข้ามกับมุม มุม6แย้งกับมุม มุม4ตรงข้ามกับมุม มุม8แย้งกับมุม มุม10ตรงข้ามมุม มุม9แย้งมุม นั่นเห็นไหมเอาใหม่เอาใหม่มุม9แย้งกับมุม 5ตรงข้ามมุม มุม7แย้งมุม และมุม3ตรงข้ามมุม 1อ่ะภควัตลองสิ ลอง เอาละ เปลี่ยนรูปนะภควัต
ครับ
ครับ เริ่มพอทุกคนนิ่งค่ะภควัตต้องการสมาธิจ้องไว้ เริ่มต้น มุม8ตรงข้ามมุม
6ครับ
มุม6แย้งมุม
5ครับ เฮ้ย เฮ้ย 10
หยุดผิด ใครดี ส่งไมค์ไป สุรพัฒน์ ต้องมีสมาธิสุรพัฒน์ มุม1ตรงข้ามมุม มุม3แย้งมุม มุม11ตรงข้ามมุม
5
มุม5แย้งมุม
7
มุม6แย้งมุม
10
มุม10ตรงข้ามมุม
4
มุม4แย้งมุม
12
12 12ตรงข้ามมุม
3 เอ้ย 2
มุม 2อ่ะโอเคปรบมือให้
2
อ่ะพอนะทีนี้ไปสไลด์ต่อ จากมุมตรงข้ามมามุมแย้ง จากมุมแย้งเอ๊ะวันนี้เราจะไปมุมอะไรดี มุมอะไรดี และนักเรียนต้องจำช่วยได้หมดเลยนะมุมตรงข้าม มุมแย้ง แล้ววันนี้มุมอะไรดี มุมตัดเหรอ ไม่มีมุมตัดอะ เอาอ่านสิคะ เอาให้อ่านอีกครั้งหนึ่ง บอกสิคะวันนี้ให้พิจารณามุมอะไร
ภายใน ข้างเดียวกันกับเส้น
เอาแล้ว
ข้างเดียวกันของเส้น
หนูต้องพูดให้ได้แม่นยำนะคะ มองใหม่ เวลาจำให้ได้คุณครูจะให้สูตรนักเรียนนะคุณครูจะวิธีการให้นักเรียนจำง่ายแบ่ง3 3 3 3มุมภายใน ที่อยู่บน ข้างเดียวกัน ของเส้นตัด เอาไหมเอาไหมทั้งต้นทางไปทางพูดใหม่มุมภายใน ที่อยู่บน ข้างเดียวกัน ของเส้นตัด เวลานักเรียนจะพูดเอามาต่อกันให้นึกถึง3 3 3 3มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดพอได้แล้วปั๊บเอามาต่อเนื่องเลยไม่ต้องเว้นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของ อีกครั้งให้พูดอีกครั้งหนึ่ง
มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด
พูดสิคะ
มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด
อีกครั้งหนึ่ง
มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด
โอเคได้แล้วนะเดี๋ยวเวลาให้นักเรียนพูดนักเรียนต้องจำได้นะว่าวันนี้นักเรียนต้องรู้จักลักษณะหนึ่งมุมอะไรลูกเมื่อกี้บอกมุมตรงข้ามแล้วก็มามุมแย้แล้วก็มามุม
ภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด
เอ๊ะมันเป็นมุมแบบไหนนะนักเรียนลองมองนะคะมุมภายในชื่อก็บอกอยู่แล้วต้องเป็นมุม ภายในดังนั้นมุม5มุม6ได้ไหม ไม่ได้เพราะมุม5มุม6เป็นมุมภายนอกมุม7มุม8ได้ไหมไม่ได้ดังนั้นมุมที่จะเป็นมุมภายในก็จะมีเพียงมุม1มุม2มุม3มุม แล้วเขาบอกอยู่แล้วว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด มันอยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด บอกได้ไหมคะว่ามุมอะไรที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด มุมหนึ่งกับมุมหนึ่งกับมุม มันงั้นก็มีสองประเด็นมุมหนึ่งกับมุม สองก็มีมุมหนึ่งกับมุมสี่ บอกว่ามุมภายในที่อยู่บนเส้นตัดให้มันอยู่ข้างเดียวกัน อะไรคะหนึ่งกับสี่แล้วสองกับ สามโอเคจับคู่ให้ได้นะมุมหนึ่งกับมุมสี่และมุมสองกับมุมสามมุมหนึ่งกับมุมสี่และมุมสองกับมุมสามต่างก็เป็น มุม
ภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด
โอเคทีนี้ให้มาดูนะดูให้ออกนะว่าเอาเส้นตัดเป็นหลักอยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดจัดว่าเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด บอกนะคะว่าเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดหรือไม่ถ้าเป็นตอบว่าเป็นถ้าไม่เป็นตอบว่าไม่เป็นกฎชพัฒน์บอกโล่งใจนึกว่าให้พูดอีกแล้วพูดแค่เพียงว่าเป็นกับไม่เป็นนะคะเป็นไหมคะ ไม่เป็นเป็นไม่เป็นภควัต มันอยู่ข้างเดียวกันไหม อยู่ข้างเดียวกันไหมภควัตเอาละภควัตยังยืนยันว่าเป็น ภควัตดูเส้นนี้เป็นเส้นคู่ขนานเส้นนี้เป็นเส้นตัด อยู่บนเส้นตัดข้างเดียวกันนี่มันอยู่ข้างเดียวกันหรือคนละข้าง ดังนั้นเป็นหรือไม่เป็น ไม่โทษทีเว้ย โทษทีเมื่อกี้ครูพูดไม่เพราะนะ ครูก็ตามภควัตไปเรื่อยเลยภควัตบอกว่าเป็นครูก็เลยบอกว่าเป็นเนี่ยต้องโทษภควัตเลยนะเนี่ยอ้าวนะคะ อ่ะ สรุปแล้วเป็นหรือไม่เป็นนักเรียน ไม่เป็นนะคะอ่ะดูต่อเป็นหรือไม่เป็น โอ้ชัดเจนเลยเป็นนะคะ ต่อไปเป็นหรือไม่เป็น ด้านนู้นบอกไปด้านนี้ไม่เป็นทำไมถึงไม่เป็น ดีมากเลยมันมีมุมภายนอกหนึ่งมุมถ้าจะเป็นต่อเมื่อต้องเป็นมุมภาย โอเคไม่เป็นต่อไปเป็นหรือไม่เป็น โอ้เริ่มมองออกนะไม่เป็นต่อไปเป็นหรือไม่เป็น เป็นมั่นใจนะคะอ้าวเป็นหรือไม่เป็น เป็นเปล่า ทำไมถึงไม่เป็น เพราะมันเป็นมุมภายนอกหนึ่งมุมสุดท้ายเป็นหรือไม่เป็น เป็นนะคะ โอเคอ่ะปรบมือให้ เอาละค่ะทีนี้ครูจะให้นักเรียนจำแนกแยกแยะออกให้ได้ว่ามุมแย้งกับมุมภายใน เวลาครูวางรูปไปแล้วให้นักเรียนบอกว่าเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด